สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีคลิปอาหารนะคะ แต่ว่ามีคลิปเที่ยวดีๆ มาให้ชมกันค่ะ เริ่มต้นจากการกราบแบบจำลองเจดีย์พุทธคยาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะล่องเรือไปที่วัดวังวิเวการามเก่าหรือวัดใต้น้ำของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ช่วงนี้เรามาเนี่ยน้ำลดนะคะ ถ้าช่วงน้ำขึ้นนี่คือจะท่วมจนถึงข้างบนคล้ายๆกับจะถึงยอดข้างบนหอระฆังเลยค่ะ ค่าเรือที่ข้ามมาเนี่ย 400 บาทนะคะ นั่งได้ 1-6 คน แล้วก็จะมีไกด์เด็กน้อยนะคะ คอยนำเสนอ ตรงนี้เนี่ยจะสร้างอยู่บนเนินที่เป็นแม่น้ำ3สายนะคะ มาบรรจบกันก็คือมีแม่น้ำบิคีมีแม่น้ำซองกาเลีย แล้วก็มีแม่น้ำลันตีค่ะ ก็จะกลายเป็นแม่น้ำแควน้อยนะคะ ทีนี้ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอุโบสถนะคะของ ที่วัดนะคะ จะมีชาวมอญนะคะ มาขายดอกไม้ธูปเทียนค่ะ ด้านนั้นเป็นซุ้มประตูวัดนะคะ ต่อจากนี้เราจะไปวัดสมเด็จกัน ก่อนขึ้นก็จะมีคนขายพวกสัตว์น้อยค่ะ เอาไปปล่อยนะคะ แต่ถามเขาแล้วปล่อยที่ไหน เขาบอกว่าปล่อยในแม่น้ำก็ยังนึกอยู่ว่า อ้าว ถ้าปล่อยอย่างนี้คุณก็ไปจับมาได้ต่ออะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ปล่อยนะคะ ทีนี้ข้างบนก็จะมีพระพุทธชินราชนะคะ องค์ที่ 17 ซึ่งสมบูรณ์ค่อนข้างมากเลยค่ะ เอาไว้กราบนะคะ อันนี้จะเป็นวัดศรีสุวรรณเก่าค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำท่วมนี่คือจะมิดเลยนะคะ แต่นี้เรายังมีโอกาสได้ชม อันนี้เป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ข้างๆ เขาจะปลูกแบบเป็นทุ่นลอยน้ำเลยค่ะ นี่คือวัดวังวิเวการามใหม่นะคะ ของหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยค่ะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น พระสรีระสังขารของท่านนะคะ อันนี้พอดีได้ที่พักที่ซองกะเลียรีสอร์ท ก็เลยรับประทานอาหารเย็นแล้วก็เข้าพักเพื่อเตรียมลุยต่อไปในวันพรุ่งนี้ในการตักบาตรที่สะพานมอญกัน ตอนนี้ก็คือตอนเช้านะคะ ประมาณ 6:30 ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือมาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ คือยาวเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีร้านนะคะ ไปติดต่อกับทางที่พักค่ะว่าโอเค มีชุดนะคะ ให้ใส่ แล้วก็มีชุดใส่บาตรให้ทั้งหมดเนี่ยแค่100เดียวเอง อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ โจ๊กชาวมอญ แล้วก็จะเป็นโรตีของชาวมอญค่ะ โจ๊กเขาจะออกรสนุ่มนวล ไม่มีแบบรสแบบจัดจ้านหรืออะไรนะคะ คือใสๆอะค่ะ แล้วแต่ว่าการปรุงเนี่ยปรุงเหมือนที่เรากินกัน ตัวนี้เป็นโรตีโอ่งก็จะมีเป็นแผ่นโรตีค่ะ อันนี้เป็นถั่วของเขานะคะ เขาเอาไปนึ่งค่ะ แล้วก็น่าจะมาผัดเนยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่หอมเจียว แล้วก็ใส่น้ำหวาน แต่เพราะว่าถามเขาเขาไม่ค่อยบอกอะค่ะ อันนี้เราก็ดูแล้วก็กินดูว่า มันมีกลิ่นเนยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาตักใส่ แล้วก็ใส่หอมเจียว ใส่น้ำหวาน เวลาทานก็คือฉีกเอา แล้วก็หยิบตัวถั่วขึ้นมาทาน คนเยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือชุดหนึ่ง30ค่ะ ซื้อ2ชุดก็60 โจ๊กก็30ค่ะ ไม่แพง ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่คือคนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงกลางๆ ถ้าจะให้ร้านที่แบบว่าคนเยอะมากคือตรงนู้นนะคะ ใกล้ๆกับตรงปากสะพานตรงนั้นนะ โอ้ร้านนั้นก็แบบจะเต็มมาก เต็มจนเราเข้าไม่ถึงอะค่ะ ที่จะไปทาน ทีแรกว่าจะเข้าไปแบบ ดู ถ่ายทำอะไรอย่างนี้ก็คงยากค่ะ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีภาพให้เห็นนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่พระเดินมาแล้วนะคะ ก็เริ่มมีการใส่บาตรกัน ระบบการจัดการเขาจะดีมากๆเลยนะคะ คือข้างหลังเนี่ยก็จะมีรถนะคะ เป็นรถ6ล้อเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีทีมงาน คือถ้าพระเดินผ่านใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็จะมีทีมงานเก็บเก้าอี้เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อย สะอาดสะอ้านคือโล่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ระบบการจัดการของเขา ปกติก็จะมีทุกวันนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นช่วงเทศกาลก็เลยอาจจะเยอะนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ มองขึ้นไปก็ยังยาวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานมอญกัน เนี่ยค่ะ ทีมงาน เราก็เดินล่องไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถเดินข้ามสะพานไปได้เลย อันนี้เราตักเสร็จก่อนเราก็เดินไปก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ติดกับตัวทางเข้าสะพานค่ะ ก็จะขายดีมากเลยค่ะ ส่งเป็นชุดๆ เขาก็ อาจจะไปกินในร้านหรือข้างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างรอตักบาตร ฝั่งนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง แล้วก็จะมีที่ขึ้นชื่อคือขนมจีนหยวกกล้วย แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ เข้าไม่ถึง ก็เลยต้องพลาดไป ไม่เป็นไร วันนี้ตั้งใจมาที่สะพานมอญ อันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณหยกของพม่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปชมบรรยากาศ จริงๆ คือถ้ามีหมอกก็ ถ้าไม่มาเทศกาลนะคะ แล้วมีหมอกก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้พอดีคนเยอะ แล้วหมอกไม่มีก็จะได้แบบวิวนะคะ ก็โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มสะพานเลยมองไปฝั่งนู้นก็ยังแบบแน่นเลยค่ะ ก็ได้มาบ้างนะคะ อันนี้คือด่านเจดีย์3องค์ค่ะ ตรงนี้คือจุดชมวิวป้อมปี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เขาแหลมสกายวอล์คค่ะ อยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์ ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะคะ ขากลับก็ล่องกลับแวะซื้อพวกผลไม้ที่ทองผาภูมิ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ